รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ DIY Club นะคะคลับของคนรักงาน DIY และก็งานสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ วันนี้แน่นอนก็จะมาใช้ความคิดสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ รวมไปถึงศิลปะเล็กๆ น้อยๆ ที่จะมาแบบสร้างลวดลายสวยงามบนกระถางใบเก๋ของเรา คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเผื่อหลายๆ คนที่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ก็อยากจะให้ต้นไม้ของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่สีเขียวอย่างเดียวใช่ไหมคะ อยากจะให้แบบมีสีสันอยู่บนแบบกระถางต้นไม้เพื่อไปตัดกับความเขียวชอุ่มที่เรากำลังปลูกอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเพ้นกระถางกันค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะมีคือน้อยมาก น้อย น้อยที่สุด น้อยน้อยใช้น้อยมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเราจะใช้นี่กระถางที่เรามีอยู่นะคะ ที่เราต้องการเพ้นก็ใช้เป็นกระถางแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ เป็นกระเบื้องก็จะดีมากเลยนะคะ สีจะได้ติดทน แต่ว่าเน้นนิดนึงเนาะมันจะมีกระเบื้องเป็นกระถางกระเบื้องที่เคลือบแล้วกับยังไม่เคลือบนะคะ แนะนำให้ใช้แบบที่ยังไม่เคลือบนะ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเขาเคลือบไปแล้วเนี่ย สีมันจะติดยากนิดหนึ่งนั่นเองค่ะ ได้กระถางใบโปรดของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีในการระบาย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยสีที่ใช้ในการเพ้นกระถางหรือว่าเพ้นต่างๆ เพื่อเวลาโดนน้ำแล้วมันจะไม่ละลายหรือว่าไม่ลอกล่อนหรือไม่หลุดออกนะคะ เราจะใช้เป็นสีอะคริลิกค่ะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่าสีอะคริลิกเนี่ยเวลาเราซื้อเราจะต้องซื้อเป็นหลอดหรือว่าเป็นตัวกระปุกเล็กๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้ค่ะด้วยนวัตกรรมอันล้ำเลิศ เดี๋ยวนี้นะคะ สีอะคริลิกเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ทำเป็นรูปแบบของปากกาแบบนี้ค่ะ คือมันใช้ง่ายมากเลยจริงๆนะคะ จริงๆแล้วสีข้างในอ่ะก็คือสีอะคริลิกเนี่ยแหละค่ะ สีที่เราไว้ใช้ paint พวกกระถางต้นไม้ paint ผ้าต่างๆนะคะ ที่จะไม่ลอกล่อน หรือว่า paint พวกพลาสติกต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะมาอีกอันนึงนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือกระดาษกาวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้กระดาษกาวก็จะมีแบบหลายขนาดเนาะ มีแบบขนาดกว้างหน่อย หรือว่าแคบลงหน่อยนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เอาไว้ตัดตัวของกระดาษกาวนั่นเองนะคะ เอาล่ะทำยังไงวิธีทำเอาเราให้ดูตัวอย่างก่อน อย่างตรงนี้เป็นลวดลายที่เมย์ทำขึ้นมาเนี่ยก็คือใช้ตัวกระดาษกาวเนี่ยแหละค่ะ สร้างลวดลายสีสัน เพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่า ก็ไม่เก่งศิลปะอ่ะจะให้แบบว่ามานั่งวาดลวดลายบนกระถางโดยที่แบบมาถึงแล้วแบบตวัดพู่กันแล้วแบบโอ้โหออกมาลายสวยมากเลย ไม่ต้องห่วงวันนี้เราจะทำแบบง่ายๆ เป็นทรงเลขาคณิต แต่ว่าออกมาแล้วดูเก๋ไม่เหมือนใครด้วยวิธีการ ใช้กระดาษกาวเนี่ยแหละค่ะในการสร้างลวดลายอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ต้องคิดลวดลายก่อนว่า เอ๊ะ เราจะทำลายอะไรดีนะ ให้มันแบบว่ามีความแบบกิ๊บเก๋นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการใช้กระดาษกาวนะคะ เอามาแปะแปะแปะแล้วก็ค่อยระบายสีลงไป แล้วก็ดึงกระดาษกาวออกก็จะได้เป็นลวดลายแบบนี้เลย อย่างวันนี้เดี๋ยวเมย์จะทำเป็นลายที่เป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็มีตัวสีเนี่ยคาดนะคะ ตัวกระถางอีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะคะ เราจะใช้เป็นตัวกระดาษกาวที่มีความกว้างนะคะ ประมาณครึ่งนิ้วเนาะประมาณครึ่งนิ้วนะอันนี้พันไปที่รอบกระถางนะคะ ขอบด้านบนเพราะว่าวันนี้เมย์ไม่อยากได้ขอบด้านบนไม่อยากได้ขอบแบบด้านล่างอะไรอย่างเงี้ย วิธีการพันนะคะ ก็แปะลงไปเลยแล้วก็พยายามจับนะคะ ให้เขาตรงนะคะ กับขอบกระถางนะ เพื่อไม่ให้ด้านล่างเนี่ยเบี้ยวนะคะ แปะลงไปนะคะเราก็วนค่ะ วนให้รอบตัวกระถางเลยนะคะ1รอบ เพื่อให้ปลายไปชนกับอีกข้างหนึ่งวิธีการแปะให้มันตรงนะคะ ก็คือเราพยายามดึงให้ตัวกระดาษกาวเนี่ยนะคะ มันตึงไว้ตลอดเวลาพอเวลากระดาษกาวมันตึงอ่ะมันก็จะแบบว่ามันก็จะไปแบบตามทิศทางของมันแล้วก็จะตรงนะคะ เป็นการทำที่แบบง่ายสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่เก่งในเรื่องของการวาดรูปนะคะ การแบบ วิชาศิลปะอะไรเงี้ยก็ทำได้นะ เพราะว่ามันเป็นทรงอย่างที่บอกไปค่ะ เป็นทรงเลขาคณิตนะคะ โดยการใช้แค่กระดาษกาวเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเผื่อมันรู้สึกว่ามันเบี้ยวเราก็ดึงออกมานะคะ แล้วก็จับให้มันตรงนะคะ ตรงขอบกระถาง อันนี้คือเป็นการทำลวดลายที่แบบง่ายมากๆนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราแปะตรงเนี่ย พอเวลาเราแปะมาชนอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันจะแบบทับพอดีกัน พอมาครบรอบแล้วนะคะ เราก็ตัดปุ๊บ ได้แล้วด้านบนแบบนี้นะคะ เราก็จะแบบเป็นขอบกระถางด้านบน ทีนี้เมย์จะทำลายตรงกลาง ข้างล่างอ่ะ เราก็ไม่อยากได้ลวดลาย เราก็ต้องเอากระดาษกาวนี่แหละ แปะด้านล่างด้วยนะคะ อีกหนึ่งรอบ ตรงนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่ามันขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าเราอยากได้ลวดลายแบบไหน จริงๆแล้วคือจะแปะแบบวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เมย์ทำให้ดูแบบลายง่ายๆก่อนเลยแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ดึงให้ตึงนะคะ ขอบล่าง เพราะว่าตัวกระถางอันนี้ด้วยความที่พอมันเป็นกระถางกลมๆอ่ะแบบทรงตรงทรงกระบอกนะคะ ใครที่แบบเพิ่งเริ่มเพ้นท์อ่ะแนะนำให้เป็นทรงนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งไปใช้ทรงที่เป็นแบบทรงที่มันมีลวดมันมีความกว้างแคบไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่ามันจะทำค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับการแปะเนาะ ถ้าเผื่อว่าเพิ่งเริ่มทำนะ แนะนำให้ใช้เป็นทรงแบบกระบอกตรงๆก่อนนะคะ เพราะมันจะง่ายที่สุดนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระดาษกาวมันตึงนะคะ ดึงให้ตึงตลอดเวลาแล้วก็ค่อยๆลูดไป มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถแปะได้แบบตรงนั่นเอง ถ้าเผื่อว่าพอเวลาเราแปะลงไปแล้วถ้ามันมีรอยย่นๆเนี่ยแสดงว่าเราอาจจะแปะไม่ตรงนะคะ ก็ให้เราดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงให้ตึงแล้วก็รูดไปใหม่อีกทีนึงนะคะ มันก็จะแบบเป็นการเช็คได้ด้วยว่าเนี่ยเราแปะตรงเรียบร้อยแล้วนะอ้าวแหละเรียบร้อยค่ะ เราได้แบบนี้ออกมาแล้วเราก็จะเหลือพื้นที่ตรงกลางนะคะ ที่เราไม่ได้แปะเอาไว้นะ วันนี้ไม่อยากทำเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมนะคะ อยากทำเป็นแบบอ๋อเป็นทรงตรงๆนะ เป็นทรงตรงๆแล้วเดี๋ยวเรามาทำเป็นสามเหลี่ยมอีกทีนึง ทีเนี้ยพอเป็นกลมๆอ่ะเราจะไม่รู้ว่าแล้วเราจะแบ่งยังไงให้ช่องอ่ะมันเท่ากัน จะนั่งเอาไม้บรรทัดมาวัดวัดวัดมันก็ยากเนาะโดยเฉพาะคนแบบจะทำงานศิลปะอย่างที่บอกคนทำงานศิลปะไม่ค่อยถูกกับตัวเลขเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณไม่ต้องคำนวณเลยวิธีการแบ่งให้ง่ายที่สุดนะคะ วิธีการแบ่งคืออย่างนี้ค่ะ เราดูนะมันเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหม เราแบ่งครึ่งตรงกลางของกระถางนะคะ โดยการแปะนะคะ ตัวกระดาษกาวไว้ด้านหนึ่ง แล้วก็นี่เลยค่ะคาดมาฝั่งตรงข้ามนะคะ แบบนี้ให้เป็นแบบครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วก็พาดลงมาอีกฝั่งหนึ่ง เป็นการแบ่งช่องไฟที่ง่ายมาก ไม่ต้องคำนวณใดๆทั้งสิ้นค่ะ แค่นี้เราได้2ช่องที่เท่าๆกันแล้วเนี่ย เราได้2ช่องที่เท่าๆกันแล้ว คืออันเนี้ยมันจะสนุกตอนที่เราทำลายอ่ะ เราจะยังมองไม่เห็นหรอกว่าเฮ้ย เวลาเราแปะลงไปแล้วอ่ะ มันยังไม่เห็นลาย มันจะเห็นเป็นแค่กระดาษกาวเต็มไปหมดเลย แต่พอเวลาเราทำลวดลายออกมาแล้ว แล้วเราแกะออกมา เราจะตื่นเต้นตอนนั้นแหละว่า เฮ้ย ลายที่เราทำอยู่อ่ะ มันจะเป็นลายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย พอเราแบ่งออกเป็น2ส่วนแล้ว เราจะแบ่งเป็นอีก2ส่วนนะคะ หรือเราจะแบ่งเป็น3ส่วนก็ได้นะ ก็แปะเหมือนเดิมเลยค่ะ วัดนะคะ ให้ได้แบบว่ากึ่งกลางก่อนนะคะ แบบนี้ แล้วก็ลูดลงไปให้เป็นแบบทำมุมตั้งฉาก แล้วก็มาเก็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ลูดลงมาให้เป็นมุมตั้งฉากเหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด ตอนนี้เราก็ได้เป็นส่วนที่เป็นแบบอันเล็กกับส่วนที่เป็นแบบอันใหญ่ ซึ่งจะแบ่งได้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะมาแบ่งต่อเลย อีกครึ่งหนึ่งฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเป็นวิธีการแบบว่าไม่ต้องคำนวณใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นวิธีการแบ่งช่องไฟได้ง่ายที่สุดแล้วสำหรับการเพ้นกระถาง ไม่ต้องมานั่งวัดเลยว่าอ๋อกระถางมีความยาวมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ เราต้องแบบแบ่งเท่านี้นะคะ เราก็จะได้นะคะทั้งหมด 6 ส่วนเท่าๆกัน ทีนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมเมย์อยากได้สามเหลี่ยมเพิ่มเข้าไปเมย์ก็จะมาแปะต่อเพื่อให้มันเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะคะ ด้วยวิธีการก็คือเราจะเห็นตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่องไฟตรงนี้นะ แต่ละช่องเราจะนำตัวกระดาษกาวเนี่ยมาแปะคาดแบบนี้อีกทีนึงเพื่อให้เกิดเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะคะวิธีการนะคะเราจะแปะจากอันนึงแล้วก็ไปจุดกึ่งกลางถ้าเผื่อว่าไปมุมอีกด้านนึงมันจะเป็นสามเหลี่ยมป้านๆเราจะแปะนะคะเอียงแล้วก็มีจุดกึ่งกลางของตัวกระถางนะคะ โดยการนี่เราจะแปะนะคะจากมุมตรงนี้แล้วก็ให้ขอบอีกด้านหนึ่งมาชิดกับมุมตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ตัด ปึ๊บแล้วก็ทำเหมือนกันเลยค่ะสองฝั่งเพื่อให้มันเกิดสามเหลี่ยมขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะว่ามันจะเกิดสามเหลี่ยมขึ้นแบบนี้ พอเราแปะไปแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ คือจะบอกว่าตอนที่ทำอ่ะเวลาแปะตัวกระดาษกาวอ่ะมันอาจจะใช้เวลาสักนิดนึงแต่เดี๋ยวพอตอนเราระบายสีเสร็จแล้วมันจะแป๊บเดียวมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้เลยแบบเดิมเลยที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทำกับทุกช่องเลย ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 6 ช่องด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำสามเหลี่ยมทั้งหมด 6 อันอ่ะมาต่อกันเลยนะคะทำแบบนี้เหมือนกันเลย กับอีกฝั่งหนึ่งแปะนะคะ โดยให้มุมไม่เกินไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แปะจากมุมฝั่งนี้โดยให้ด้านนี้นะคะ อยู่มุมฝั่งนี้แล้วก็ความกว้างของกระดาษกาวนะคะ ของอีกอันนึงอยู่ที่มุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แบบนี้ นะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันกับอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้องระวังอย่าให้ทะลุไปมุมอีกฝั่งหนึ่งนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกินพื้นที่ของ อีกข้างหนึ่งนะคะ ได้แล้วสามเหลี่ยม2อันแบบนี้นะคะทำให้ครบทั้งหมด ก็คือมุมข้างหนึ่งมุมข้างบนแล้วก็มุมข้างล่าง ให้เกิดรอยเฉียงๆแล้วก็ทำกลับด้านกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านนี้เราก็ไปชน ให้เกิดเป็นรอยสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าตรงนี้เราเช็ควิธีการเช็คว่าให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ง่ายๆก็คือตรงนี้มันจะต้องชนกันเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเผื่อเราดูแล้วเอ้ยมันเบี้ยวเราก็สามารถแก้งานได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงสีนะคะ ตัวนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าเราใช้เช็คลายได้ด้วยนะว่า ตัวที่เราแปะไปแล้วอะลายมันออกมาจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าเรายังไม่ได้ลงสีไปใช่ไหมมันทำให้เราอะแก้งานได้สมมุติว่าถ้ามันเบี้ยวหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบเก็บงานใหม่ได้ แก้รายละเอียดได้นะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าเราลงสีไปเลย แล้วเกิดลายมันเบี้ยวขึ้นมา เราจะมองไม่เห็นเลยว่าอ๋อมันรายละเอียดมันเกิดจากตรงไหนนะคะอ่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ออกมาเนี่ย เราจะมีช่องสามเหลี่ยมทั้งหมด6ช่องแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยม พอเราได้สามเหลี่ยมออกมาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราเช็คงานแล้วว่าโอเค สามเหลี่ยมแต่ละจุดเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันนะ เราก็จะมาลงสีกันค่ะ วันนี้เราเอาสีแบบสดใสหน่อยดีไหม เราจะเอาเป็นสีฟ้าละกัน นะคะ เราจะใช้สามเหลี่ยมเป็นสีฟ้าเพื่อจะได้เห็นลายชัดๆนะคะ อย่างที่บอกไปนี่สีอะคริลิกนะ มาในรูปแบบปากกา เพราะฉะนั้นมันจะง่ายมากๆ วิธีการนะคะ ก็คือเราก็จะระบายสีไปเลย ไม่ต้องกังวลว่ามันจะออกนอกเส้นหรือเปล่า เพราะว่าเราได้ล้อมวงของเขาไว้แล้ว ก็คือทำกรอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็จะลงสีได้เลยนะคะ เราจะแบบปาดด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ค่อยๆปาดมา อ้าว เราก็ลงแบบนี้นะคะ เราได้สามเหลี่ยมสีฟ้าไปแล้ว เราก็จะมาทำสามเหลี่ยมสีเหลืองกันนะคะ ก็ลงอีกหนึ่งช่องนะคะ ทำเหมือนกันเลย ก็ได้ลวดลายแบบนี้ แล้วก็สลับสีกันค่ะ ไปเรื่อยๆเลย ลงสีฟ้า อันนี้ก็คือไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยระบายออกนอกเส้นหรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่าเราได้ทำกรอบเอาไว้แล้วนะคะอ่ะเราก็สีฟ้าอีกรอบหนึ่งช่องเว้นช่องไปเลย โอเค แล้วก็มาลงสีเหลือง ระบายออกนอกกรอบได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้เป็นแบบ สามเหลี่ยม เอาล่ะค่ะ ตอนนี้ เราก็ลงนะคะ สี ครบทุกด้านแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาแกะกระดาษกาวกันนะคะว่าลายออกมาจะเป็นยังไงค่ะ อ้าวมาเลย เริ่มแกะจากขอบนะคะปึ๊บนี่เราจะได้แบบว่าสีที่เป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แกะไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ มันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามานั่งระบายอ่ะบางทีแบบมือเราไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบทำให้ตัว กระถางหรือว่าสีที่เราเพ้นอาจจะแบบมีรอยยึกยึกยือได้ แต่อันนี้ค่ะเห็นไหมคะ เป็นแบบตั้งฉากสีตรงๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าก็ไม่มีฝีมือในการทำศิลปะไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเราแค่ใช้กระดาษกาวนะคะ มาแปะเอาไว้ก่อน แล้วก็ระบายสีลงไปเลย ออกนอกกรอบก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไรนะคะอ่ะ แกะไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แต่ตรงไหนที่แบบเอ้ยบางทีเราอาจจะแปะพลาดไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดได้นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นแล้วเนาะเป็นชัดๆแบบนี้เราก็จะมาแกะด้านบนต่อนะคะมาดูกันว่าสามเหลี่ยมของเราจะเป็นอย่างไร แต่ตรงนี้ถ้าเผื่อว่าใครรู้สึกว่าช่องไฟมันห่างไปนะคะเราก็สามารถที่จะใช้กระดาษกาวเนี่ยแบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ มา คาดแบบนี้ได้เหมือนเดิมนะคะเพื่อแบ่งช่องไฟเพราะว่าบางทีพอกระถางมันเป็นกลมๆอ่ะเราก็คือจะแบ่งช่องไฟได้ยากเนอะเพื่อจะแบ่งให้เท่ากันเอาล่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะขอบด้านล่างกันนะคะเห็นไหมคะว่าเราจะได้ลายเส้นที่มันคม นี่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะเท่านี้เราก็จะได้ลวดลายนะคะที่เป็นสามเหลี่ยมที่แบบมีความคมแบบเส้นตรงสวยงามทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราจะเพิ่มลวดลายอะไรลงไปใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะแปะแล้วก็ทำลวดลายได้อีกนะคะเผื่อว่าเราอยากจะระบายเป็นเส้น ขอบๆนะคะรอบๆหรือว่าจะทำสามเหลี่ยมที่เป็นแบบคว่ำลงแบบนี้ก็คือใช้วิธีเดียวกันแต่ว่าแปะตัวกระดาษกาวนะคะให้มันคว่ำลงก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมที่ลงมาด้านนี้อีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้นะคะเมย์ก็มีแปะเอาไว้แล้วอันนี้จะเป็นสามเหลี่ยมแบบอันเล็กๆนะคะเป็นลายเล็กๆหน่อยมีทั้งหมด8ช่องเดี๋ยวเรามาลงแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้ไม่ได้ไงเราต้องสายมูไงสายมูก็ต้องแบบเฮ้ยอะไรเงินเงินทองทองเดี๋ยวเราเอาสีเงินกับสีทองลงนะคะก็จะได้เป็นกระถางมงคลของเราเผื่อไม่แน่เวลาปลูกต้นไม้ขึ้นไปอาจจะเห็นเป็นเลขขึ้นมานะคะโอ้โหไปกันใหญ่แล้วอ่ะมาลงเลยแล้วกันนะคะเป็นสีเงินกับสีทองนะอันนี้ก็คืออันที่เมย์แปะไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะเป็นสามเหลี่ยมอันเล็กๆนะคะลงไปเลยอย่างที่บอกนะคะเป็นสีอะคริลิก แต่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบของปากกานะสีก็ไม่ได้แห้งไวขนาดนั้นนะคะก็ต้องทิ้งระยะให้เขาแบบ ได้แบบเสร็จตัวนิดนึงได้แห้งนิดนึงนะคะ มันสนุกตอนแกะเนี่ยแหละว่าเอ้ยลายที่เราทำไปอะมันจะออกมาเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย น้องๆหนูๆก็แบบทำได้ง่ายๆนะนี่เงินเงินทองทองเงินทองไหลมาเทมา อ้าวอันนี้ก็ ลงสีนะคะสีเงินกับสีทองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้ เห็นไหมคะว่าเราก็อาจจะระบายแบบเลอะเลอะเทอะเทอะออกนอกกรอบไปบ้างแต่เดี๋ยวพอดึงออกมาปุ๊บก็จะแบบเรียบกริบเหมือนออกจากโรงงานเหมือนที่เราบอกไปนะอ่ะมาแกะกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเวลาเราแปะเราก็ต้องรูดนะคะให้ตัว กระดาษกาวอ่ะมันแบบแน่นไปกับตัวกระถางนะคะไม่งั้นเดี๋ยวสีมันจะซึมลงไปได้นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้รูปร่างออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ อย่างอันเมื่อกี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมอันใหญ่ เราก็แกะได้เลยนะคะ ตามอัธยาศัย ตรงนี้เราก็อย่าเพิ่งไปแกะด้านล่างนะคะ เพื่อที่ว่าเผื่อเราจะแต่งลวดลายเพิ่มเติม แบบนี้นะคะ ได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้ว เผื่อบางทีเราอาจจะอยากแบบมีเส้นสายตรงนี้แบบเป็นเส้นสาย พูดแล้วแปลกๆเนาะ <laughs> มีเส้นอยู่ตรงนี้อีกแบบว่าสักเส้นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะแบบเอาตัวนี้มาแปะพันรอบให้เหลือพื้นที่ตรงนี้เพื่อทำเป็นเส้นกรอบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเดี๋ยวมาลองดูกันละกัน เดี๋ยวทำทั้งเส้นข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยละกันเนาะ วิธีการนะคะก็ แปะนะคะ โดยการที่เราจะใช้ ตัวกระดาษกาวนะคะ อันเล็กนะ คือพอเวลาแปะลงไปแล้วมันจะเหลือขอบตรงนี้ให้ทำเส้นได้พอดีนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงให้ตึง ซึ่งตรงนี้ลวดลายนะต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่าแปะไปครั้งเดียวแล้วก็คือจบได้นะ บางทีก็คือเราก็พอทำลงสีเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะมาแปะทับเพื่อทำลวดลายเพิ่มได้ต่อนะคะ เมื่อกี้เราแปะเส้นล่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแปะเส้นด้านบน เพราะว่าเดี๋ยวเมย์อาจจะตัดขอบ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าแกะออกมามันอาจจะเป็นแบบว่าตัวสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบว่า แค่สีเงินสีทองมันดูแบบลายมันน้อยไป แล้วก็ต้องมาตัดขอบอีกทีนึง แล้วก็ทำเป็นเส้นนะคะ เป็นเหมือนเส้นแบบนี้ 2เส้นนะคะ ซึ่งเส้นนี้เมย์จะลงเป็นสีดำแล้วกัน เพื่อที่ว่าจะได้ตัดขอบให้แบบออกมาแล้วชัดสวยงามนะคะ เราก็มาลงสีกันได้เลย เพราะว่าตอนนี้เราได้แปะลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เป็นเส้นนะคะ ลงสีเลยแล้วกัน สีดำไปเลยจ้า จะได้แบบ ขอบเน้นๆสวยๆไปอย่างนี้ โอเค เส้นข้างล่างนะคะ เอาก็ไประบายเส้นข้างบนต่อ ตอนนี้เราก็ระบาย ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเส้นปรื๊บแบบนี้เรียบร้อย เราก็จะมาแกะกันนะคะ คราวนี้ แกะทั้งหมดทั้งมวลออกเลยนะคะ เราก็จะมาลุ้นกันเลยว่าลายจะเป็นยังไง ตื่นเต้นจังเลย แล้วขอบอยู่ไหนล่ะ เนี่ย ระบายจนไม่เห็นขอบแล้ว หาขอบไม่เจอจ้ะ ขอบ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ไปตะโกนซะไกลเลยอยู่ใกล้ๆ เนี่ยแหละ เราก็มักจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรที่อยู่ใกล้ๆเรา มาแล้วตื่นเต้นจังเลยอะ มา เรามาลุ้นไปพร้อมกันว่า อุ้ยเส้นตรงมาก เส้นคม ดี สวยงาม <laughs> เราจะแกะไป เราจะชมไปเรื่อยๆแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นที่มันคมกริบแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่า อุ๊ย มือจะสั่นหรือเปล่านะ ได้แบบนี้ออกมา แล้วก็ แกะอันต่อไปนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้อาจจะแบบมีสีหลุดไปบ้างเดี๋ยวเราไปเติมได้นะคะเพราะว่าสีที่หลุดไปก็ไม่ได้เป็นสีตรงขอบเนาะ จะมีแบบดึงสีออกไปบ้างเพราะเนื่องจากว่าเป็นสีเงินและสีทองมันจะมีเมทัลลิกอยู่นิดหน่อยนะคะ มาแกะตรงนี้ต่ออุ้ยเส้นคมมากดูสิทุกคน นี่ค่ะเราก็ได้แบบว่าขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าเธอไม่ละนี่ได้ขอบที่มันคมกริบแบบนี้ อ่ะเหลือเส้นข้างล่าง นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดเอานะตรงไหนที่มันอาจจะแบบ มีรายละเอียดที่ต้องเก็บเล็กน้อยแต่ว่าก็คือลายแบบดีเลยนี่ค่ะ ได้ออกมาแล้วสวยเลยนะคะมีแบบว่าเส้นขอบข้างบนข้างล่างตรงนี้ถ้าเผื่อว่ารู้สึกว่ามันห่างไปเราก็อาจจะเติมเส้นขอบสีทองเล็กๆได้อีกเช่นเดียวกันนะคะก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่ส่วนอันนี้นะคะเดี๋ยวเรารอให้สีอ่ะเขาแห้งและเซ็ตตัวนิดนึงแล้วเราก็สามารถที่จะไปทำลายเพิ่มเติมได้นี่ค่ะแค่นี้เองเราก็จะได้กระถางใบสวยนะคะไว้สำหรับตกแต่งต้นไม้ของเราให้มีสีสันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะยังไงถ้าเผื่อว่าใครนะคะที่มีไอเดียเก๋ๆแบบนี้แล้วก็อยากจะทำกระถางต้นไม้แบบนี้นะก็ลองไปทำกันดูได้นะคะเผื่อว่าจะได้แบบมีสีสันที่สดใสแล้วก็กระถางของคุณเป็นแบบไหนอย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอากินและก็ช่วง DIY Tips นะคะ ซึ่งจะเป็นช่วงที่จะมาเล่าทิปเก็บความรู้เล็กน้อยๆเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ episode นี้ episode ที่ 11 เรายังอยู่กันที่ YouTube นะคะแต่ทีนี้เนี่ยโอ้โหเล่ากันมาตั้งแต่ต้นละอ๋อสมัครยังไงอัปโหลดยังไงจะต้องรู้อะไรบ้างนู่นนี่นั่นช่วงนี้เรากำลังอยู่ในช่วงการทำวิดีโอนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเสียงเอฟเฟกต์นะคะกับภาพประกอบนั่นเองค่ะ ต้องมีไหมสำคัญไหม สำคัญมาก คือถ้าจะทำวิดีโอธรรมดานะคะ และรู้สึกว่าแค่นี้พอแล้วก็ไม่มีใครว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากจะทำให้วิดีโอน่าสนใจเนี่ย ต้องมี อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ไม่งั้นวิดีโอของเราจะแห้ง เอาวิดีโอแห้งปุ๊บ มันไม่มีความตื่นเต้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ คนจะดูวิดีโอไม่จบอะแล้วอุตส่าห์ทำวิดีโอดีๆมาให้ข้อมูลมาแล้วแบบว่าพอคนดูไม่จบเนี่ย มันก็จะมีผลต่อคะแนนวิดีโอของเราบน YouTube ด้วยไงเพราะฉะนั้นการทำวิดีโอให้น่าสนใจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ที่ครีเอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นแบรนด์เนี่ยก็ควรจะ เก็บไว้คิดนิดนึงนะคะเวลาทำวิดีโอ เอาล่ะ มีอะไรบ้างสำคัญยังไงนะคะ Sound Effect หรือ Background Music นะคะสองสิ่งนี้ก็คืออ่ะสมมติตอนนี้อากิกำลังพูดคุยอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมันไม่มีเสียงอะไรเลย มันก็อาจจะเกิดการเหงาได้ แต่ถ้าเราเป็นคนพูดเก่งเรามั่นใจว่าเราแบบว่าสามารถดึงดูดความสนใจได้อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดคิดว่าเราพูดแล้วอุ้ยรู้สึกเงียบจังอะไรอย่างนี้ background music คลอเบาๆหน่อย มันจะสร้างบรรยากาศได้ แล้วมันจะสามารถ reflect หรือบ่งบอกความเป็นตัวตนของเรา หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพูดถึงได้อ่ะสมมุติเราเป็นร้านอาหารใช่ไหมคะ เราจะรีวิวร้านเรา วันนี้เมนูเป็นคาเฟ่แล้วกัน วันนี้เป็นเมนูแบบว่ากาแฟตัวใหม่บาริสต้าของเราแบบว่าเพิ่งคิดค้นนู่นนี่นั่นเพิ่งมาโชว์บาริสต้ากำลังชงอยู่แต่ถ้าเกิดเงียบเลย ได้ยินแต่เสียงก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งมันก็จะแบบว่า คนดูจะรู้สึกเอ้ยทำไมเงียบจัง อ่ะคลอแบบว่าเพลงแบบว่าชิลๆให้แบบเป็นคาเฟ่ music นิดนึงไหมนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อให้บรรยากาศเพื่อให้ไม่ดูเอื่อยด้วยค่ะ การมีดนตรีเนี่ยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแบบว่า flow ได้ smooth กว่านั่นเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน sound effect ก็สำคัญนะคะ สมมุติว่าเราจะ โชว์ในวิธีการทำอะไรบางอย่าง step by step จะเป็น DIY การทำอาหารโชว์วิธีวาดรูปโชว์อะไรก็ตามหรือรีวิวของก็ได้นะคะ แค่หยิบขึ้นมานู่นนี่นั่นมันก็สนุกใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี sound effect แบบว่าหยิบขึ้นมามีเสียงป้อง มีเสียงแบบแหมทุบปิ้งปัง มันทำให้ดูมีการเคลื่อนไหว และก็ดูมีการเคลื่อนไหวของเสียงทำให้ทุกอย่างมันแบบ มันเป็นเรื่องธรรมดาเราแค่หยิบลิปสติกมาให้ดู แต่ว่าเรามี sound effect แทนแทนสนุกขึ้นใช่ไหมมันเพิ่ม movement มันเพิ่มความน่าสนใจนะคะกับวิดีโอตัวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น sound effect แนะนำควรจะมีนะคะ แล้วก็ background music ก็ควรจะมีค่ะ แล้ววิธีการหา background music นะคะ อันนี้สำคัญมาก ระวังเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราเลือกเพลงนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราไปเลือก free music ค่ะ เขาจะมีดนตรีที่เขาให้เราใช้นะคะ โดยแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ใช้เป็นเหมือนเป็น royalty free music ซึ่งหาใน YouTube ก็มีนะคะ หรือ Google หาก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อความ safe นะคะ หาเพลงที่ safe เรื่องลิขสิทธิ์ก่อนค่ะ ส่วนอีกอันนึง ภาพประกอบสำคัญค่ะ โอเค ถ้าเรารีวิวผลิตภัณฑ์อยู่ข้างหน้าเราเราโชว์โชว์โชว์จบใช่ไหมคะ แต่บางทีเราอาจจะพูดถึงบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นว่าอ๋อลิปสติกอันนี้นะคะ มีสารสกัดจากส้มเช้ง มีรูปส้มเช้งนิดนึงปึ้ง มันทำให้คนเห็นภาพแน่นอนทุกคนรู้จักส้มเช้งค่ะแต่ถ้าเกิดมีภาพขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพมากยิ่งขึ้นมันทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะบวกเทคไปด้วยก็ได้มีรูปส้มเช้งตัวหนังสือส้มเช้งปึ้งปึ้ง มันชัดขึ้นและอย่าลืมนะคะบางทีเราดูวิดีโอเนี่ยเราอาจจะเดินทางอยู่หรือเราอยู่ในรถไฟอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ยินชัดแต่การมีเท็กซ์มีอะไรเนี่ยมันจะทำให้นะคะแม้แต่การชมวิดีโอเนี่ยจะได้ข้อมูลข่าวสารชัดเจนและไม่พลาดด้วยค่ะเอาละค่ะแล้วนั่นก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับการใช้ภาพประกอบและก็ sound effect นั่นเองค่ะสำหรับ episode นี้จบเพียงเท่านี้ค่ะเราเจอกัน episode หน้านะคะบ๊ายบาย
หวังว่าวันนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะได้ไอเดียที่จะไปตกแต่งกระถางของตัวเองให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นแบบลายสามเหลี่ยมอย่างเดียวนะ ถ้าเผื่อว่าหลายๆคนมีไอเดียอาจจะไปแปะเป็นรูปสี่เหลี่ยม หรือว่าเป็นรูปแบบว่าเลขาคณิตทรงอื่นๆนะคะ แล้วก็เพ้นท์ลายสวยๆลงไปบนกระถางของคุณได้นั่นเองค่ะสำหรับ DIY Club วันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะได้ไอเดียการทำ ของ DIY ที่แบบสร้างสรรค์แบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยค่ะที่ www.etvthai.tv นั่นเองค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะ เพราะว่าได้กระถางสวยๆแล้ว เดี๋ยวต้องไปหาต้นไม้มาลงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อุ๊ย ปลูกต้นอะไรดีเนี่ย ไม่ใช่เช็คไลน์แบบว่าไหนเอาไลน์มาเช็คซิคุยกับใครไม่ใช่นะ <laughs> เช็คแบบว่าเช็คไลน์แบบว่าก่อนที่เราจะลงสีอะว่า ตอนนี้รู้สึกว่า รัดนิ้วหายใจไม่ออก <laughs> ไม่ใช่